แม้ว่าจะมีคลองชลประทานที่รับน้ำมาจากเขื่อนแม่กวงอุดมธารา แต่พอเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งสภาพเป็นแบบที่เห็นนะครับ มันแห้งขอดครับ จุดนี้คือที่หมู่บ้านห้วยบ่อทอง ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าต้องใช้น้ำประปาเป็นน้ำบาดาลมาผลิตประปาหมู่บ้าน แจกจ่ายให้กับชาวบ้านรวมสามหมู่บ้านด้วยกัน ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะต้องสูบน้ำบาดาลขึ้นมาพักไว้ในบ่อเพื่อให้ตกตะกอนก่อนนะครับ ก่อนที่จะสูบน้ำเข้าสู่ระบบกรองประปาครับ
พอดีในหมู่บ้านนี่ครับเนาะมันเป็นน้ำสนิมเหล็ก ครับเนาะเวลาถ้าเอาไปหน้าทรายมันตันครับเนาะแล้วเขาก็ มันค่าใช้จ่ายมันสูงครับเนาะ บอกว่าสารส้มบอกว่าเนี่ยเขาจะทำให้มันใสมาครับเนี่ยครับทั้งข้างเลยครับเนี่ย เนี่ยเป็นน้ำสนิมเหล็กทั้งนั้นครับ
และไม่ใช่แค่ที่หมู่บ้านนี้นะครับ เพราะตอนนี้หลายชุมชนในภาคเหนือประสบปัญหาแหล่งน้ำดิบไม่เหมาะใช้ผลิตประปาแล้วครับ ขณะที่บางส่วนระบบกรองก็มีปัญหา ทำให้น้ำประปาขุ่นและก็มีกลิ่นเหม็น ทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งไปสุ่มตรวจระบบประปาหมู่บ้านตามโครงการพัฒนาคุณภาพแหล่งน้ำเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนปี หกหนึ่งถึงหกสี่ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และแม่ฮ่องสอนรวม สองร้อยสี่สิบเก้า แห่ง พบว่าหลายแห่งไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานครับ โดยเฉพาะที่เชียงรายไปสุ่มตรวจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่ง ปรากฏว่ามีประปาหมู่บ้านที่ไม่ผ่านมาตรฐานถึง ห้าสิบห้า แห่งนะครับ ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือการปนเปื้อนแบคทีเรีย และสารโลหะหนักในแหล่งน้ำดิบครับ
จุดที่เราเจอก็คือเรื่องของโลหะหนักครับ สองก็คือเรื่องของแบคทีเรีย โคลิฟอร์มต่างๆ ซึ่งอันนี้มันสะท้อนถึง ถ้าถ้าในตัวของแบคทีเรียเนี่ยปัญหาก็คือการดูแลระบบนะครับว่า ระบบนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับมีการเติมคลอรีนหรือไม่หรืออะไรอย่างไรการล้างทรายอะไรซึ่งเป็นพวกนี้กิจกิจกรรมที่ในส่วนของกระบวนการระบบประปาเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับ
สำหรับระบบประปาที่พบปัญหาทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งจะให้คำแนะนำในการปรับปรุงแก้ไขเป็นรายกรณีครับ อย่างเช่นการพบโลหะหนักในแหล่งน้ำดิบ จะต้องปรับปรุงคุณภาพน้ำใหม่ เช่นถ้ามีสารเหล็กก็จะต้องเพิ่มระบบเพิ่มเติมอากาศลงไป ระบบกรองทรายรวมไปถึงปรับปรุงระบบดูแลบำรุงรักษา และบุคลากรคนที่ดูแล แต่ด้วยงบประมาณและกำลังคนที่มีจำกัดตอนนี้ทำให้การตรวจสอบระบบประปาหมู่บ้านใน สี่ จังหวัดทำได้เพียงร้อยละ สิบสาม ของจำนวนประปาหมู่บ้านทั้งหมด แต่ก็คาดหวังว่าจะกระตุ้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาคุณภาพประปาให้ประชาชน สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้อย่างเท่าเทียมนะครับ หน่วยงานเขาเลยหวังว่าการตรวจสอบนี้จะทำให้อปทนั้นตื่นตัวมากขึ้นนะครับให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการก็คือทำให้ประชาชนนั้นเข้าถึงน้ำสะอาดได้อย่างเท่าเทียมกันทั่วทุกพื้นที่ครับ